ในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของการจัดงานนะคะ Job Expo Thailand 2020 ค่ะซึ่งในงานดังกล่าวนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยค่ะว่ามีตำแหน่งงานรองรับประชาชนเนี่ยมากถึง 1 ล้านอัตราด้วยกันทั้งในและต่างประเทศและขณะเดียวกันภายในงานเดียวกันนี้ทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะเตรียมตำแหน่งงานรองรับประชาชนมากถึง 28,000 ตำแหน่งนี่คือภาพบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นประธานในการเปิดงาน Job Expo Thailand 2020 มหกรรมการจัดหางานครั้งยิ่งใหญ่ระดับประเทศภายใต้แนวคิดรวมไทยสร้างชาติไม่ทิ้งกันโดยมีคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานค่ะ ในโอกาสนี้เองนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมบูธเครือเจริญโภคภัณฑ์ซึ่งเป็นการรวมบริษัทในเครือค่ะได้แก่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF บริษัท CPO จำกัดมหาชนหรือ CPO บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนหรือ True และบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนหรือแมคโครค่ะ โดยคุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐประธานคณะผู้บริหาร CPF เปิดเผยว่าในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้มาตั้งบูธเพื่อเปิดรับสมัครนักศึกษาจบใหม่จำนวน 28,000 อัตราทั้งในส่วนของอาชีวศึกษาและในระดับมหาวิทยาลัยโดยมีตำแหน่งงานที่หลากหลายที่จะสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตและก็สร้างรายได้โดยหวังว่าการจ้างงานในครั้งนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการว่างงานและก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยท่ามกลางสถานการณ์ที่ยังคงต้องเผชิญกับโควิด -19 ค่ะ สำหรับ CPF นะคะได้ตั้งบูธรับสมัครงาน 8,000 อัตราหลากหลายสาขาวิชาชีพสำหรับนักศึกษาจบใหม่และผู้ที่สนใจตำแหน่งเนี่ยจะครอบคลุมฐานการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำตลอดห่วงโซ่อุปทานค่ะโดยเฉพาะความเชี่ยวชาญทางด้าน IT เพื่อสนับสนุนการขยายธุรกิจทางด้านการเกษตรแบบ Smart Farming รวมไปถึงการทำธุรกิจด้านการจัดส่งอาหารแบบ Delivery ที่ต้องการรับพนักงานจำนวนมากรวมทั้งจะมีโปรแกรมพิเศษในการจัดอบรมทักษะอาชีพให้ด้วยค่ะ ส่วนทางด้านกลุ่ม True นะคะรับสมัครงานเพิ่มถึง 3,000 อัตราเน้นพนักงานด้าน IT การบริการและการขายพร้อมจะมีการพัฒนาทักษะ Upskill และ Reskill ให้กับพนักงานในกลุ่มใหม่ที่เข้ามาทำงานโดยเฉพาะความรู้ทักษะด้านดิจิทัลตอบโจทย์การพัฒนาประเทศในยุค 4.0 ค่ะ ส่วนทาง CPO นะคะด้วยสาขา 7-Eleven ค่ะที่มีอยู่ทั่วประเทศ สามารถรับสมัครพนักงานได้ถึง 12,000 อัตรา เพื่อรองรับการลงทุนในกลุ่มธุรกิจออนไลน์ ขณะเดียวกันนะคะก็จะเน้นไปที่กลุ่ม New S Curve รวมไปถึงจะส่งเสริมธุรกิจ SME รุ่นใหม่ด้วย ส่วนแมคโครค่ะรับสมัครเพิ่มถึง 5,000 อัตราป้อนสู่ 130 กว่าสาขาทั่วประเทศและต้องการคนอีกจำนวนมากเพื่อรองรับการขยายสาขาเน้นกลุ่มทักษะทางด้าน IT และด้านต่างๆอีกเป็นจำนวนมากด้วยโอกาสมาถึงแล้วเป็นอย่างไรลองฟังค่ะ
กรุ๊ปเองเนี่ยก็มีความตั้งใจที่อยากจะช่วยสังคมนะครับตามหลักปรัชญาของกรุ๊ปของเรานะครับคือการที่จะต้องช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือสังคมแล้วก็สุดท้ายบริษัทก็จะได้ ผลตอบแทนจากส่วนนั้นนะครับกรุ๊ปก็เลยวางแผนว่าด้วยกันทั้งหมดเนี่ยทั้ง4บริษัทที่ยืนอยู่ในตอนนี้นะครับก็รวมกันทั้งหมดเนี่ยเราตั้งใจว่าจะรับพนักงานเพิ่มขึ้นนะครับประมาณ 28,000 อัตรานะครับก็เป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ กรุ๊ปก็มีนโยบายว่าที่เคยรับเท่าไหร่เนี่ยพยายามรับเพิ่มขึ้นนะครับจำนวนก็เลยขึ้นมาถึงจำนวน 28,000 อัตราที่ได้เรียนนะครับโดยที่ผมเนี่ยมาจาก CPF นะครับ CPF เองเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะรับเพิ่มขึ้นของ F นะครับประมาณสัก 8,000 อัตราที่จะรับเนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายมากนะครับก็อันนี้เป็นสำหรับ CPF นะครับ และ CPF เองก็มีโครงการนะครับการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับอยากจะรับ คนที่สนใจจะมาเป็นแฟรนไชส์นะครับ
ในเชิงของ True เอง True ก็จะนำเสนองานจำนวน 3,000 อัตราด้วยกันนะครับ ทั่วประเทศเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างสำหรับ True Corporation คือว่างานของเราเป็นงานบริการหน้าร้านนะครับ True Shop True Coffee ทาง Call Center แต่มากกว่านั้นก็คือเราจะมีขบวนการในการฝึกเยาวชนในเชิงของ Reskill ด้านดิจิทัลนะครับ ความรู้เรื่องของ Digital Lifestyle การใช้อุปกรณ์ ต่างๆของ True Group ให้มามีประโยชน์กับชีวิตของเยาวชน และก็สังคมในเชิงของดิจิทัลก็เป็น skill ทางด้านดิจิทัล True Digital Academy ที่เราจะ provide ให้
ในส่วนของ CPO เองนะคะนอกเหนือจากช็อปนะคะจากร้านสาขาแล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของงานอื่นๆนะคะส่วนที่เป็นสายสนับสนุนนะคะต่างๆนะไม่ว่าจะจบบัญชีจบทางด้านเทคโนโลยีนะคะก็สามารถที่จะเข้ามานะคะ apply นะคะใบสมัครกับทางเราได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ให้โอกาสนะคะน้องๆด้วยนะคะ
ตอนนี้แมคโครเนี่ยมีโครงการโครงการหนึ่งเราเรียกว่ามิตรแท้โชห่วยนะครับโครงการนี้ถ้าน้องๆคนไหนไม่อยากเป็นลูกจ้างนะครับและอยากจะมีกิจการของตัวเองมาลองฝึกงานกับแมคโครครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพียง6เดือนไปเปิดโชห่วยของตัวเองเลยนะครับไม่ต้องเสียแฟรนไชส์ไม่ต้องเสียอะไรเลยไม่ถึง 50,000 บาท สามารถมีกิจการตัวนี้ได้แล้วก็สามารถมีกำไรได้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่กำลังหางานหารายได้มาร่วมกับแมคโครครับ
สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานทำนะคะ สามารถศึกษารายละเอียดตำแหน่งงานต่างๆ ได้ที่บูธของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ภายในงาน Job Expo Thailand 2020 ค่ะ งานจัดขึ้นระหว่าง 26 ถึง 28 กันยายน 2563 ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพนะคะ งานนี้มีตำแหน่งรองรับประชาชนมากถึง 1 ล้านตำแหน่งทั้งในและต่างประเทศแล้วก็เป็นโอกาสดีอย่างมากนะคะสำหรับประชาชนที่กำลังมองหาโอกาสในการทำงานรวมไปถึงน้องๆนักศึกษาจบใหม่ค่ะ